ค่ะ ก็ ผลจากการสรุปมาแล้วนะคะ ตอนนี้ เรื่องดราม่าที่ทุกคนกำลังว่ากันอย่างสนุกปากทุกวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคงจะไม่มีใครไปว่าไปอะไรกันต่อ ก็ไม่ได้โกรธนะคะ ที่ไปว่าอะไรแต่ว่าอะไรก็ คิดดีๆกันหน่อยนะคะ เราก็ไม่ได้โกรธหรอกค่ะ เพราะเราก็เห็นมาทุกโพสต์แล้วทุกเม้นต์ นั่นแหละค่ะ แม้แต่คนไว้ใจก็ยังว่ากันได้นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะสังคม ส่วนเรื่องหนูกับพี่พรศักดิ์หรือพี่เพจ PSLR ตอนนี้ก็เคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรต่อแล้ว เหตุผลถ้าถามทำไมเป็นเรื่องส่วนตัวกันค่ะ เป็นเรื่องส่วนตัวที่เกิดกันมานานแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดทั้งสองฝ่าย หนูก็ผิดพี่เขาก็ผิด เอาง่ายๆค่ะ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ คือดราม่าจบแล้วไม่ต้องไปต่อแล้ว รู้ค่ะว่าคุยกันแล้วสนุกปาก แต่อย่าลืมนะคะว่าความสนุกปากของคุณอาจทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนได้ ซึ่งถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้แล้วมีคนว่าคุณบ้าง ก็ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเป็นคุณเองคุณจะรู้สึกยังไง อย่างโพสต์ต่างๆที่เห็นผ่านตาแบบ ข่าวก็ว่าข่าวไปสิ ไม่ต้องแอปใสๆ ก็ไม่ได้แอปใสๆนะคะ ฟังดิ ทุกโพสต์ทุกเม้นต์เห็นหมดค่ะ ก็จบนะคะ ใครว่าต่อคือด่าค่ะ คือจบแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ กระทู้ในพันทิปที่เห็นก็จะรอลบนะคะ ซึ่งแจ้งลบไปแล้ว ลบเนื้อหาไปแล้ว นะคะ ใครว่าต่อมีด่าค่ะ เพราะว่าเคลียร์กับทางคุณพรศักดิ์ไปแล้วหลังไมค์เรียบร้อยนะคะ ก็หลังจากนี้ก็ใช้ชีวิตกันปกติค่ะ ใช้กันไปนะคะ คือใครที่มีเหตุส่วนร่วม ใครที่เกิดเหตุทะเลาะกันมีความบากหมางกันอย่างนี้ก็ นะคะ อยู่กันอย่างสงบเนาะ เพราะว่าก็จบกันแล้ว เรื่องของคนสองคนก็จบกันแล้ว ไม่สี่สาม อีกคนเราก็ไม่รู้เนาะ แต่เขาก็ไม่ได้อะไรแล้ว เราก็ไม่ได้อะไรแล้ว อีกฝ่าย เขาก็ไม่ได้อะไรแล้วนะคะ ขอให้เข้าใจกันด้วยค่ะ คือตอนนี้ไม่สามารถเปิดกล้องได้นะคะ เนื่องจากปิดไฟอยู่แล้วกระทู้ในพันทิปก็กำลังลบ เนื้อหาคอก็ลบไปแล้วนะคะ กรุณา ให้เกียรติทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายหนูและฝ่ายพี่เขานะคะ คืออะไรที่มันเป็นหลักฐานที่ทำแล้วแคปได้ก็ลบๆไปค่ะ หรือไม่ต้องลบก็ได้นะคะ เพราะว่าแคปไว้หมดแล้ว ว่าจะเอาลงพันทิปแต่ว่าเคลียร์กันจบไปเรียบร้อยแล้ว ทางพี่พรศักดิ์ก็แจ้งมาแล้ว เมื่อกี้คุยกันสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยค่ะว่าจบแล้ว เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่ยุ่งไม่ถามต่อแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ กรุณาเข้าใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ขอบคุณที่มามีส่วนร่วมในดราม่านี้ที่เป็นดราม่าสั้นๆ ขอบคุณทุกคนที่ทั้งให้กำลังใจทั้งแนะนำและทั้งด่ามานะคะ จะเอาไปพัฒนาค่ะ ขอบคุณค่ะ